ย้ำนะฮะท่านผู้ชมฮะย้ำว่า ฤดูฝนเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้น ช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมจะมีฝนตกน้อย กลางเดือนหน้าจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมฝนตกน้อย แล้วก็จะไปหนักอีกทีสิงหากันยานะครับ ยังไม่ทราบนะฮะ นี่ และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เด็กๆเริ่มเปิดเทอมสำหรับการเรียนออนไลน์
ใช่
นะครับการเรียนออนไลน์ก็เวลาประมาณแปดโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับวันนี้เวลาของรายการเราเข้าช้าสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็พอไปตะเวนดูห้องเรียนของเด็กๆนะฮะ
อ๋อเราเราไปดูห้องเรียนเด็กๆด้วยเหรอ
ใช่ฮะไปเดินเหมือนกับไปไปเป็นคุณครูเดินเอามือนะฮะไขว้หลังแล้วก็ไปเดินดูเด็กๆเรียนกันเป็นยังไงบ้างก็ปรากฏว่าการเรียนวันนี้มีเรียนทั้งหมดเปิดเรียนทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับแต่ช่องทางที่มีการ
การเรียนทางออนไลน์เนี่ย
พูดคุยกันมากวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือช่อง ทีวีออนไลน์การเรียนผ่านออนไลน์นะครับเปิดเทอมออนไลน์แล้วแต่จะเรียกกันจะผ่านแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอป
ครับ
ดี แอล ที วี นะครับตอนแปดโมงครึ่งนะครับก็แอปนี้ก็เปิดเรียนการเรียนการสอนก็ ล่มไปตามระเบียบ ล่มไปตามครูระเบียบ นะฮะ ส่วนช่องทางอื่นๆเรียนได้นะครับนี่ท่านผู้ชมฮะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ ดี แอลทีวี
หกช่องทางเลยใช่
นี่ใช่ไหม อืมอืม
นะครับช่องทางหลักๆนะครับสรุปให้ท่านทราบวันนี้นะครับกล่องทีวีดิจิตอลครับ ก็เป็น set-top box นะฮะถ้าบ้านไหนมีกล่องทีวีดิจิตอลอยู่แล้วก็ให้ลูกหลานเรียนผ่านหน้าจอทีวีได้นะครับทางกสทช.ก็มีการจัดเอาไว้ให้ทั้งหมดสิบเจ็ดช่องนะครับ ช่อง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สำหรับสอนอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม
อืม
ช่อง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับสำหรับป หนึ่ง ถึงป หก ช่อง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด มัธยมหนึ่งถึงมัธยมหกก็คือม หนึ่งถึงม หก ช่อง ห้าสิบสอง เป็นการเรียนการสอนระดับกศนนะครับ ช่อง ห้าสิบสาม เป็นการเรียนการสอนระดับอาชีวศึกษาครับ นี่ช่องทางที่หนึ่งสำหรับกล่องทีวีดิจิตอลเรียนผ่านทีวีนะครับสิบเจ็ดช่องช่องทางที่สองทีวีดาวเทียมระบบ เค ยู Band หรือว่าจานทึบทั้งหลายนะครับพวกจานสีส้มสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะครับระบบ เค ยู Band ก็คือถ้าเป็นสีส้มก็ ไอ พี เอ็ม ถ้าสีเหลืองก็ ดี ที วี ถ้าสีแดงก็ True และการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ก็ใช้ดาวเทียมระบบ เค ยู Band เหมือนกันระบบนี้จะส่งคลื่นความถี่กลับมายังโลกในช่วงความถี่อะไรของเขาก็เป็นศัพท์เทคนิคของเขาไปนะครับสำหรับ บ้านไหนที่ใช้ทีวีดาวเทียมระบบ เค ยู Band จานทึบเป็นสีสีนะฮะ ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นการเรียนการสอนสำหรับป หนึ่ง ถึงป หก ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เป็นการเรียนการสอนระดับม หนึ่ง ถึงม สาม ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองร้อย เป็นการเรียนการสอนระดับ มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับม สี่ ถึงม หก ช่องทางที่สามนะครับทีวีดาวเทียมระบบ C band หรือพวกจานตะแกรงจานดำนะฮะ ก็สำหรับดาวเทียมระบบ C band ก็คือใช้จานรับสัญญาณเป็นแบบตะแกรงสีดำจะส่งคลื่นความถี่กลับมานะฮะ กลับไปกลับมาโดยเทคนิคของเขานะส่งผ่านดาวเทียมสะท้อนกลับมายังโลก สำหรับบ้านใครที่ใช้จานดำจานตะแกรงนะครับ ช่อง สามร้อยสามสิบเจ็ด สามร้อยสามสิบแปด สามร้อยสามสิบเก้า หมุนไปที่สามช่องนี้ถ้า ลูกหลานของท่านอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม ช่องสามร้อยสี่สิบถึงช่องสามร้อยสี่สิบห้าเป็นการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ป หนึ่งถึงป หก ช่องสามร้อยสี่สิบหกถึงสามร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นการเรียนการสอนระดับม หนึ่งถึงม หก นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะก็แม้ว่า เราก็จะเห็นนะฮะตามโซเชียลก็จะมีเอ่อบางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรฮะดราม่า ก็คือที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต
ใช่
ที่บ้านไม่มีมือถือ
ใช่
ที่บ้านไม่มีเอ่อพวก แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนะครับพวกอะไรต่างๆก็ ก็ไม่เป็นไรดูผ่านทีวีได้
ดูผ่านทีวีได้
ดูผ่านทีวีได้นะฮะ
ดูผ่านทีวีได้
เออ
นะฮะก็ทางรัฐมนตรีศึกษานะครับคุณณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ย บอกว่า เอ่อคือก่อนหน้านี้มันมีภาพข่าว ยายพาหลานไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
อืม
นะฮะราคาไม่เกินสัก สองพัน บาท
อืม
เพื่อเตรียมจะเรียนทางออนไลน์นะครับจนกระทั่งเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ คุณณัฐพลเองก็บอกนะครับว่า ก็พูดชัดเจนแล้วตั้งแต่ตอนแรกก็คือเรียนที่โรงเรียนนั้นเป็นอันดับแรกนะครับต้องมีมาตรการด้านความปลอดภัยของสาธารณสุข ซึ่งถ้าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมร้อยละแปดสิบของโรงเรียนทั่วประเทศก็ต้องเปิดเรียนที่โรงเรียนเรียนออนไลน์อาจจะแค่ในกรุงเทพนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ดีพอแต่อีกสี่สิบห้าวันจากนี้ไปก็ต้องติดตามสถานการณ์โควิดว่าจะเป็นยังไง ต้องเข้าใจในบริบทว่าการเรียนออนไลน์ที่พูดมาตลอด onsite on air ออนไลน์ซึ่ง onsite มาก่อนก็คือเรียนที่โรงเรียนเป็นอันดับแรกนะฮะและโรงเรียนทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ใน ห้าสิบ จังหวัดที่อยู่ในโซนที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเลยในช่วงหลายวันที่ผ่านมาฉะนั้นเรียนที่โรงเรียนได้แต่ถ้าไม่ได้ก็เป็น on air คือดูโทรทัศน์ เด็กจนถึงม สาม ดูโทรทัศน์อยู่แล้วนะฮะที่มีออนไลน์ก็คือเสริมในชั้นม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก นะฮะ อันนี้คือหลักๆอย่างที่ครูนกบอกว่าก็คือว่าสามารถเรียนผ่านทางทีวีได้นะครับในช่องทางต่างๆที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยนะฮะสำหรับการเปิดทดสอบสัญญาณเรียนทางไกลผ่านทีวี สิบเจ็ด ช่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นการทดสอบสัญญาณโทรทัศน์ของแต่ละบ้าน ถ้าเผื่อบ้านไหนไม่มีโทรศัพท์ เราก็ไม่ได้บอกว่าต้องไปซื้อโทรศัพท์นะฮะ ที่พูดถึงการเรียน on air หรือว่าออนไลน์นั่นคือสถานการณ์เลวร้ายที่สุดก็เผื่อเอาไว้เรียนที่โรงเรียนแล้วถึงเวลาสถานการณ์ไม่ดีมีคนติดเชื้อคนหนึ่งในหมู่บ้านก็ต้องมาใช้ on air อยู่ดีนะฮะแล้วถึงตอนนั้นจะมาทำกันมันก็อาจจะไม่ทันฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับเป็นการเตรียมการเอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะฮะโรงเรียนยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าช่องทางต่างๆนั้นเรียนออนไลน์ก็มีนะครับเรียน on air ผ่านทางทีวีช่องต่างๆก็มี อย่างที่บอกไปนะฮะ
แต่ถ้าเกิด ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยไม่มีมือถือเลยไม่มี จานดาวเทียมไม่มีทีวีเลยจบ
ใช่
จบฮะ
ใช่
ต้องรอเปิดเทอมอย่างเดียว
รอเปิดเทอมอย่างเดียว
แต่อย่างนี้จบเลย
ซึ่งถามว่ามีไหมมันก็อาจจะมีบางกลุ่ม
อาจจะมีบ้านน้องเก๋าไงเก๋าดงกล้วยไง ใช่ไหมน้องเก๋าดงกล้วยนี่แบบน่ารักมากนะฮะที่ ประจวบคีรีขันธ์
ใช่ที่ครูโทรไปหาที่บ้าน
ใช่ที่ครูเติ้ลนะครูเติ้ลโทรไปหาครูก็น่ารักแสนจะน่ารักขอเช็คความพร้อมของเด็กๆเพราะครูสอนอนุบาลก็เช็คความพร้อมของเด็กในห้องเรียนทั้งหมดเลยนะครับเช็คเช็คเช็คมาจนถึง
ใช่
บ้านน้องเก๋าก็ใช้เวลามากหน่อยนะครับก็ปรากฏว่า <laughs> ถามว่าที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตไหมมีอะไรไหมไม่มีมีแต่ดงกล้วย โอ้โหและที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือเด็กครูเติ้ลก็ต้องเอาข้าวปลาอาหารไปให้เด็กกิน
ใช่
เพราะเด็กบอกหิวข้าวหิวข้าวนะฮะ นี่วันนี้นะครับก็เป็นไปตามสภาพของ บ้านเมืองของเราท่านผู้ชมฮะแต่ว่าทุกประเทศ ทุกประเทศ มีคนจนนะ
ใช่
นะทุกประเทศมีคนที่มี มีคนไร้บ้านนะทุกประเทศมีคนที่ไม่พร้อมในเรื่องของปัจจัยสี่ไม่ใช่แต่เฉพาะบ้านเรานะ ฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า หยิบเอากรณีที่ไม่พร้อมหรือบ้านคนจน แล้วก็มาด่าว่า เอ่อไปที่รัฐมนตรีศึกษาไปที่รัฐบาลใครเป็นคนคิดให้เรียนออนไลน์ใครเป็นคนคิดวะอะไรอย่างเงี้ย นะคือจะบอกว่าบ้านเรามีคนจนมีคนไม่พร้อมแล้วจะไม่ให้รัฐบาลทำอะไรเลยนะฮะรอเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมเลยมันก็ไม่ได้นะฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ได้ที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินทางไปสู่จุดนั้นจุดที่มีการเรียนการสอนออนไลน์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอยู่ดีนะครับก็
ใช่
รัฐบาลจำเป็นต้องมีนโยบายนี้ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งยามที่เด็กๆอยู่บ้านไม่ให้ไปออกไปข้างนอกไปเรียนหนังสือเดี๋ยวไปมีความเสี่ยงในเรื่องของติดเชื้อไวรัสขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าพร้อมก็เรียนถ้าไม่พร้อมรัฐบาลก็พร้อมจะเข้าไปดูแลแก้ไข
อืม
เนี่ยใช่ไหมไม่ใช่ว่าพอโอ้ไม่ใช่ว่าจะต้องมีทุกบ้านเด็กทุกคนในห้องจะต้องมีอินเทอร์เน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงให้รัฐบาลทำนโยบายนี้ได้นะอันนี้ไม่ได้นะไม่ใช่นะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือกำลัง กำลังหมุนอยู่นี่ก็คือยังยังไม่ติด
อันนี้ ดี แอล ที วี
ใช่ ดี แอล ที วี นะฮะ ก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับ
ครับ
คืออย่าเอาแต่ดุด่าว่าใช่ไหมฮะ อย่าเอาหยิบเอาเคสแบบที่คุณยายพาหลานไปซื้อโทรศัพท์มือถือ สองพัน แล้วก็โอ้โหเอาเรื่องเนี้ยเอาประเด็นเนี้ยเอากรณีบ้านเนี้ยด่ารัฐบาลทุกวันทุกวัน
อืม
ก็โปรดเข้าใจกันด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับ นี่นะฮะ ชวนส่วนช่วงเมื่อวานนี้ที่มีการเปิดห้างสรรพสินค้านะฮะ ตามนโยบายของทางรัฐบาลหรือว่าตามสบคในระยะที่สองนะฮะก็ท่านต้องสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code เอ่อเว็บไซต์ไทยชนะ
ใช่ฮะ
เมื่อวานนี้ทางคุณพลวัฒน์วิทูลกระชิตนะฮะคุณหมอนะคุณหมอพลวัฒน์วิทูลกระชิตผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเนี่ยบอกว่า แพลตฟอร์มเว็บไซต์ไทยชนะ ดอท คอม นะฮะ ก็ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลการใช้บริการของประชาชนในสถานที่ต่างๆเพื่อส่งให้กับกรมควบคุมโรคติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์นะครับ ตอนเช้าของเมื่อวานนี้ถึงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะฮะ ในการแถลงที่ศูนย์สบคก็ตรวจสอบพบว่าทั่วประเทศมีร้านค้าลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะตอนนั้นก่อนเที่ยงนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ร้านค้า